สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำผ้ากันเปื้อนจากกางเกงยีนเก่านะคะ นี่ค่ะเราก็เลือกกางเกงยีนมาเลยนะคะ เอาทรงแบบขาตรงๆแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้ทำได้ค่ะ ขั้นแรกเราก็จะมาล็อกกระเป๋าออกก่อนนะคะ กระเป๋าหลังค่ะสองข้างเนี่ยค่ะล็อกออกเลยค่ะ นี่ค่ะล็อกกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ก็วางลงกับพื้นแล้วก็ตัด เลยเป้ากางเกงขึ้นมาสักประมาณ2นิ้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด เลยเป้ากางเกงขึ้นมานะคะ พอตัดได้เสร็จแล้วเราก็ตัดแยกเป็นขาค่ะ ข้างละขา ตัดตรงกลางนะคะ แยกตรงกลางเสร็จ แล้วก็ ตัด ตรง แยก ตัดตรงขาตรงกลางออก แบ่งเป็นให้เป็นชิ้นเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเริ่ม เย็บกันลุ่ยนะคะ เย็บกันลุ่ย เอาด้านที่เป็นชายขากางเกงนะคะ ขึ้นด้านบน แล้วก็ด้านที่เป็น ที่เราตัดติดสะโพกนะคะ เป็นด้านล่าง แล้วก็เราก็เย็บกระเป๋าติดตรงกลางเลยนะคะ เสร็จจากเย็บกันลุ่ยเสร็จแล้วเราก็จะมาทำเว้าแขนนะคะ คือเว้าตรงช่วงจากหน้าอกลงมาถึงเอวค่ะ แล้วก็ติดสายรัดสายที่ผูกเชือกนะคะ ติดตรงเอวนะคะ แล้วก็เอา เอวกางเกงนะคะ มาทำสายคล้องคอค่ะ เย็บติดตรง ข้างบนเนี่ยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆง่ายด้วย ฉันทำได้ ใครๆก็ทำได้ค่ะ นี่ค่ะ ลองใส่ให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ผ้ากันเปื้อนจากกางเกงยีนเก่าที่เหลือใช้แล้วนะคะ ลองดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ลองทำกันดู